ตอนนี้ก็เป็นเวลา 16:23 น.นะครับ กับเส้นทางถนนหลวงหมายเลข 4 มุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร ระหว่างนี้เราก็มาพูดคุยกันก่อนนะครับ วันนี้เราไม่ได้พูดคุยกันเลย ตั้งแต่เดินทางออกจากหาดใหญ่ก็ยังไม่ได้เปิดกล้องคุยกันเลยนะฮะ วันนี้นะฮะเราก็เตรียมตัวที่จะไปประเทศส.ป.ป.ลาวนะครับ การเตรียมตัวของผมก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย ก็เริ่มจากไปซื้อแผนที่นะฮะที่ C1 Book หนังสือชั้นนำทั่วไป เราก็จะไปโซนเหนือของส.ป.ป.ลาวนะฮะ เพราะว่าทางโซนเหนือนี่ก็จะมีความสวยงามอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะมันเปรียบเสมือนภาคเหนือของบ้านเรานะครับ ก็จะไปถึงตรงไหนก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เพราะเราทริปนี้ก็คือ no plan จริงๆเลยนะฮะ เรามาว่ากันทริปนี้ดีกว่าเราเตรียมตัวอะไรไปบ้างนะฮะ ก็เช่นเคยนะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง แต่ทริปนี้ผมมีกล้องเซฟี่ด้านหลังมาอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะ ได้มุมมองใหม่ๆ ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็ได้ติดตามนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังเนี่ยฮะ มันก็จะทำให้เห็นวิว ด้านหน้าว่าผมเห็นอะไรมาบ้างเปรียบเสมือนเพื่อนๆจะได้ นั่งซ้อนท้ายนะครับไปกับผมในทริปนี้เลยนะครับ ตลอดทริป เราไปดูขั้นตอนในการทำไม้เซฟี่ด้านหลังก่อนดีกว่านะครับ
ทริปนี้นะครับผมก็ได้ทำการ DIY ขาตั้ง กล้องเซฟี่ใหม่นะครับเอามาพ่นสีแล้วก็ให้มันดูสวยงามมากขึ้น มันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานง่ายนะครับ เพราะหน้าที่ของมันก็คือการทำหน้าที่แค่เป็นการจับกล้องนั่นเองนะครับ บางอย่างของดีก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเสมอไปนะครับผมเราก็จะได้มุมกล้องประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้เห็น movement และชมวิวสองข้างทางนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกของการเดินทาง เราก็วิ่งกันยาวๆนะเป็นการเดินทาง 1,000 กิโลแรกที่เป็นวันที่สดใสทีเดียวเลยนะครับ
อีก 120 กิโลนะครับ จะถึงที่หมายกรุงเทพมหานคร ถังที่ 2 ของการเดินทางวันนี้นะฮะ 1,000 บาทที่เพชรบุรี
ทริปนี้นะครับก็เป็นการเดินทางโซโล่เดี่ยวจากหาดใหญ่ไปยังประเทศส.ป.ป.ลาวเลยนะครับ ก็เป็นการ challenge ตัวเองดูนะครับสำหรับการเดินทางที่ใช้ชีวิตคนเดียว อยู่คนเดียว กินคนเดียว เที่ยวคนเดียว 10 วันลองทำดูนะฮะว่าเราจะทำมันได้หรือเปล่า
Stuck on the fence, yeah. I'm torn between my head and my heart, oh no.
So many chances, gave it so many tries.
กะว่าจะให้ถึงช่วงเย็นนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ากรุงเทพมหานครรถติดฝนตกเส้นทางเราก็ไม่ชำนาญนะครับ GPS ก็สุดยอดนะครับ พาเราไปทุกที่ทุกตรอกทุกซอกทุกซอยของเมืองกรุงเทพเลยนะครับ
ไฟ
ระหว่างนี้เราก็จะแวะหาคุณแม่นก StreetRider นะฮะ เพื่อที่จะทานข้าวทานปลากัน
เส้นทางคืนนี้
แล้วก็ผมก็จะมุ่งหน้าสู่สระบุรีกัน คืนนี้เราจะไปพักกันที่นั่นนะครับ
แม่สวัสดี
Oh, baby, no. That's something special.
ถ่ายกล้อง
I've been fighting to get it back. Hard to say that we're done. No, I struggle to let go.
หาข้อมูลประเทศลาวก่อนที่จะเดินทางนะฮะ มีที่ไหนสวยบ้างก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ไป ข้อมูลพร้อมแล้วก็เดินทางกันเลยนะครับ
Like a lost satellite. Girl, I'm trying to find you, but you're making it hard for me. 'Cause I don't wanna say,
พร้อมเดินทางต่อนะครับ วันนี้เป็นวันที่2ของการเดินทางของเรา จะสบายๆหน่อย เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกัน เราก็นอนที่วังน้อยอินนะครับ ระหว่างเส้นทางกรุงเทพสระบุรีนะฮะ เราก็รีแลกซ์อยู่ยังไม่ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยมาหาอะไรกินก่อน อาจจะเป็นข้าวแกงง่ายๆนะครับ สบายๆ อันนี้ก็เป็นเวลา 11:30 นนะครับเราก็อยู่กันที่ถนนหมายเลข2นะครับ มุ่งหน้าไปจังหวัดหนองคายเพื่อที่จะออกด่านพรมแดนที่นั่นนะครับ ก็อากาศก็ดีครับวันนี้ไม่มีแดดแต่ฝนกำลังจะตก มาช่วงฤดูพายุพอดีก็ต้องทำใจนะครับ ตอนนี้ GPS ก็บอกว่าประมาณอีก 442 กิโลถึงที่หมายประมาณ 6 โมงกว่าๆก็ถึง ก็สบายๆนะครับขี่ไปเย็นๆเดี๋ยวเราไปพักกันที่หนองคาย1คืนแล้วอีกคืนที่3เราจะเริ่มออกเดินทางไปยังสปป.ลาวนะครับวันนี้ก็ขี่กันไปยาวๆกันก่อน เป็น2วันที่การขับขี่ที่สนุกมาก คือการได้ขับขี่ยาวๆแบบนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบปลดปล่อยสมองจะได้คลายเครียดไปด้วยนะครับ
กับบรรยากาศข้างทางที่สวยๆอย่างนี้นะฮะอีสานเขียวจริงๆนะครับ อาหารเช้า เอ้ย ไม่ใช่ดิ อาหารเที่ยง ที่ใดสักที่ไม่รู้ เดี๋ยวเราแวะอุดรไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า เย็นๆสักแก้ว เดี๋ยวค่อยไปต่อ วันนี้เป็นเวลา 17 นาฬิกานะครับ 5 โมงเย็น พักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราไปต่อ ไปหาน้ำหวานๆกินสักแก้ว ชานมสักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อ สวัสดีครับ เอาเป็น ไปเข้าที่พักกัน เดี๋ยวรับสายพี่บ๊อบบี้ก่อน ว่าไงพี่ อยู่อุดรพี่ ยัง เดี๋ยววันนี้นอนอุดรก่อน เพราะว่าอีก50 โลมันแค่นิดเดียวเอง ก็อยากแวะเมืองใหญ่หน่อย โอ้โห ฝนจากกรุงเทพอะไรไม่มีอะไรมากที่นี่ไม่ตก ใช่ กรุงเทพนิดเดียว เออ เห็นแล้ว เห็น GPS เห็นจาก GPS แล้วน่ากลัวก็เลยแบบออกมาก่อน ก็นอนโรงแรมรีสอร์ทอะพี่ พอดีว่ารู้จักพี่เขาแนะนำ โอเค เออ ไม่เป็นไร alone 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 สบายสบาย <laughs> ได้เลยพี่เดี๋ยวติดตามภาพสวยๆแล้วกัน โอเคครับสวัสดีครับ เป็นห่วงพี่ชายเป็นห่วง <laughs> ทำภาษา บัดดี้นะฮะ โรงแรมทองหล่อบูติก เราไปกันเลย 4.6 กิโล สบายๆนะฮะ สำหรับวันนี้ น่าจะจบกันที่อุดร เป็นเมืองใหญ่ใช้ได้เมืองอุดร ไป
Stuck on the fence, yeah.
วันนี้เราพักที่อุดรนะครับได้ความใจดีของพี่น้อยนะครับพี่สาวในโซเชียล Facebook นะครับที่เราติดตามกันมานานถึง2 ปีนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาเจอพี่น้อยแล้วก็ พี่น้อยใจดีนะฮะ ให้พักที่นี่ก่อน1 คืนแล้วก็ พรุ่งนี้เช้าค่อยยิงเข้าไปหนองคายนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ no plan อีกเช่นเคยนะครับ เดิมทีเราจะต้องตั้งใจว่าจะวิ่งเข้าไปหนองคายเลยแต่ว่าวันนี้เราก็หยุดที่อุดรไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้อยด้วยนะครับวันนี้อุตส่าห์เลี้ยงข้าวแล้วก็ meeting กันนิดหน่อย ก็ได้พูดคุยกันตามภาษาพี่ๆน้องๆนะครับเราจะเข้าที่พักกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปหนองคายกันนะครับ วันนี้ก็ พักผ่อนก่อน ตรงไปได้ปะ โอ้โหทางแบบเหมือนกับไม่ได้ไปไม่ได้เลยว่ะ โอ้โห adventure ใช่ไหมเลย นี่มัน โคตร adventure เลยเนี่ย ไปได้ไหมเนี่ย